เปิดคลิปดิแมน
มึงอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าตัวกูแม่ง no motion จัด
เฮ้ยนี่ไง
ไม่มีอะไรต้องห่วง
เฮ้ย
ทำไม ตก
เฮ้ยหมุนอย่างนี้ได้ด้วย
เออเออเออ
นี่
ไง
มันมีที่นั่งมันมีที่นั่ง
เนี่ย ใครวะ
เฮ้ยเรือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่สนละปะไอ้เหี้ย
ไอ้หนวดสนิมเราเจอโจรสลัดเปล่า
มอส
อ๋อ
กูไม่รู้ว่าโจรสลัดหรือเปล่าแต่เพื่อนกูไปแล้ว
มีขายของ
แล้วเรามีอะไรซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เราไม่มีตังค์
ทำไมเกมมันไม่มี motion หรือเราไม่มี motion อ้อตา
ว่าเกมมันยังไม่โหลดหรือว่ามันปิงวะตอนเนี้ย
หรือว่ากูเปิดกราฟิกระดับสูงอะ
เกี่ยวปะ ไม่กูว่ามันน่าจะปิงอะ
ที่ Roblox นะ tekxnine
เฮ้ยนี่มีเข็มทิศด้วยใครดูเข็มทิศเป็นบ้างวะ
เอาว่าเดินทางกันดีกว่าทุกคน
เอามาเดี๋ยวกูดูให้
เราไม่ต้องดูเข็มทิศหรอกเว้ย
กูนอน เกย
<laughs> เฮ้ยพวกมึงอ่ะอยู่ให้เป็นที่เลยดิ
อุ้ยเมื่อกี้กูก็อยู่ข้างมึงอ่ะแล้วก็
ว่ากูก็อยู่ที่เดิม
นี่ไงมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้เนี่ยมานั่งตรงนี้นี่
หลุดมาด้านนอกอ่ะ มึงนั่งแล้วเหรอมึงยืนอยู่ไหม
เออนี่เนี่ยมันมีที่นั่งอยู่เนี่ย
แต่มันน่าได้สองคนนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่ปะ เออใช่ไงอีกคนนึงก็ยืนไง
เนี่ยกู ยืน
อ้าวคนหนึ่งยืนก็ตกเรือดิ
เอาไม่กูยืนเองกูยืนเอง
เราจะไปทางไหน
กูเด็กคลองเพื่อน
เราจะไปที่ไหน
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
เออ
มันเราอ๋อ
ไปต้นน้ำแม่แมนเขาบอกว่าไปทางทิศเหนือเป็นต้นน้ำด้วย
ทิศเหนือไปทางนั้นอ่ะเนี่ยทางที่กูอ่านหน้าไป
โอ้ ย
ไหน ทางไหน ทางไหน
อย่าเพิ่งสะบัดสิ นี่แหละทางนั้นอ่ะ
ทางไหน ทางนั้นนะ
เฮ้ย
เอาไป
ที่กูมองหน้าไปข้างหน้า
เฮ้ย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  อยู่ตรงไหนได้บ้างเนี่ยแล้วก็ไม่มีที่นั่งอ่ะ
เอกนายเรือมึงไม่มีแรงเสียดทานอยู่บนเรือเลย เฮ้ยใครจะล่วงไปอ่ะ
โอ้ยมันมึงขับเรือถอยหลังอ่ะ
ก็มันหน้ามันหันไปทางเนี้ย
โอ้ย
อยู่ไหน ไม่ได้ไปไหนแน่เลยพวกกู
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนกับลู่วิ่งเลย
วะครับ
อยู่ก่อน
หยุดหยุด เฮ้ย
เดี๋ยวกูขอลองอะไรหน่อยดิกูขอลองอะไรหน่อย
เอางี้เราดำน้ำไปดีกว่า
A few moments later.
อันนี้กด
โอ้
ปล่อยเลย
โหอย่างมืดอ่ะไอ้เหี้ย
มอสออกซิเจนเหลือ48มอส
อย่างมืดอ่ะ
ใครลงไปอ่ะ
ทุกคนน่ากลัวมากกู
มอสหรือ
เฮ้ยทำไม
ไอ้อาจ
เตือน
เฮ้ยอาจข้างบนปลอดภัยดีไม่มีอะไรเว้ย
เดินหาของไว้เดินหาของใต้น้ำไปเดี๋ยวบดเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น
ไม่มีเหี้ยเลยมอสเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
อะไร
อ๋อพืช <laughs> พืชทะเล
เฮ้ยกลัวมา20ยังอย่าบังดิอย่าบังอย่าบังนายอย่าบังอย่าบัง
30แล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ต้ายืนบังเลย
อะไรอ่ะอะไรเรืองแสง
ว่าหมดละหมด
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ขึ้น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 
เอ๊ะ
23 20แล้วมอสเอามาเลย
เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้แล้วบ้างเพื่อน
ได้แล้วมา
ได้ทองนี่เห็นไหมทองหนึ่งอัน
แล้วมันจะหมดแล้ว
เอากูรีออกซิเจนให้อ่ะเอา
อ๋อพี่เจนพี่อ่ะพี่อย่าพี่ผมจะบังพี่
ไปยืนไป
มือแล้วมือแล้วมือแล้วแล้วกูตกน้ำเนี่ย
เราจะไปไหนได้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยผมจะล่วง
แมนแล้วกู
เฮีย
จะไปยังไงไกลๆอะถ้ามึงอยู่อย่างเงี้ยกูจะไปยังไง
เฮียเฮียอยู่ไหน
ไปยังไง
ไม่หรือว่ามันเป็น
โอ้ยไม่ต้องเขายัง
เฮ้ยไอแมน
ที่
ล้างไว้ไม่ได้
มึง ลองใส่นั่นดิใส่หมวกดิใส่หมวกดำน้ำอ่ะ
เรียบร้อยแล้วล่ะเนี่ย
เฮ้ย โอ้พวกกูแม่งเอาเรื่องว่ะ
เออน้ำมันจะหมดแล้วเพื่อน
เอาเราจะหาน้ำมันจากไหนอ่ะ
เบรกดีเบรกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
เบรก
เอาละ ว่าเราอ๋อ กูบอกให้เบรกไม่ใช่
<laughs>
ไปแมนกูส่งมึงไปเลย
เอาละ
เอาละอะไร
โอ้ยมองไม่เห็น
เอา <laughs> แมน
ตายแล้ว
กูส่งไปแมนไปแล้ว
เฮีย เฮียผมอยู่ไหน
ไม่ลงไปแล้วหาของฝากกลับขึ้นมาด้วยกันนะเพื่อน
กูไม่เห็นอะไรในนี้เลย
เฮ้ยมันมีให้อัปเกรดของด้วยแต่ต้องใช้ตังค์
ตรงไหนอะกดตรงไหนอะ
เสียงอะไร
เนี่ย
เดินไปเถอะไอ้เหี้ยไม่ได้ของกูไม่ยกมึงขึ้นมาไอ้
โอ้โห
หาย
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว เรือจม
มึงจะบอกมึงเจอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเองกูเอง
เรือจม
เฮียเฮียผมจะตายแล้วเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไว้ก่อนไอ้เหี้ยตอนนี้เรือกำลังจะจมมึงไว้ก่อนเลย
เรือจม เรือจม เรือจม
เฮีย
เออแก้เรือก่อนแก้เรือก่อน
ทำไมอะทำไมเรือเป็นเงี้ย
แก้แล้วแก้แล้ว แก้แล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
มันคืออะไรอะ
เฮีย
หมอ
มึงเจอของยังเฮ้ยใครดึงมันขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะให้มึงลงไปเอง
อย่าว่าแต่ของเลยกูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นในเนี้ย
มันมืดไงเพราะมันมืดไงแล้วไงอะ
เฮ้ยถ้ามึงยังดื้อรั้นอย่างเงี้ยกูจะให้มึงลงเองเข้าใจไหม เอาล่ะเดี๋ยวกูลงไปเอง
โอเควัดลาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเติมออกซิเจนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ฮะ
เติมออกซิเจนเว้ย ดึงขึ้นมา
ลงไปแล้ว
เฮ้ย
ลอยออกซิเจนเหลือ 3
ใครเอาลงไปอ่ะ ใครเอาลงไป
ว่ายกลับขึ้นมาว่าไอแมนทำ
เดี๋ยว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 
ใครเอาลงไป
กูเฮียอะไรกูยืนอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ไอ้มีคนมาเทรดเดอร์โจ
เอาไปมากูตาย
ไอแมนไปแลกดิ
ไอ้เหี้ยใครเอาลงไปวะ
ยอ
ไอแมนทำ
กูเฮียอะไรกูยืนอยู่หน้าเรือเนี่ยกูดู โอ้ยกูมองไม่เห็นปลาเลยอ่ะฟ้าปิดอีก
ไปทุกคน พวกมึงน่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมไปตามแผนเดิมเลย
เดี๋ยวเพิ่งดิ
ใส่หมวกแล้วก็นั่งสองย้าย
เอาล่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาล่ะ
กูเองอันเนี้ย
ปล่อยนะ
ปล่อยมันลงไปเลยปล่อยมันลงไปเลย
กูเอง เอาเลย
อาโชคดีเพื่อน
ต้ามอยู่ในหมวกมึงพูดได้มึงไม่ได้จม เฮ้ยแมนตรงนี้มันมีห่วงยางด้วยนี่หว่า
อ๋อโอเค
คือคิดยังไงว่าเรากำลังเดินสำรวจอยู่แล้วเราก็ปล่อยให้ใต้แม่งแบบสำรวจใต้น้ำโดยที่ไม่มีใคร
แล้วถ้าเกิดว่าต้ามันสำรวจแล้วเราขับเรือไปข้างหน้าเรื่อยๆ
เจอแต่สาหร่ายอ่ะเพื่อน
อ๋อ
เดินไปหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อย
เอาสาหร่ายไหม
1 ฟิตเท่ากับ50 บาท
อุ้ย
ไอ้นี่โจรสลัดเป็นศัตรู
อ๋อ
เฮีย
กูขับอย่างไว
เฮียเฮียเฮียกูจะตายอ่ะ
เฮ้ยเอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไปกูได้ของแล้ว
ไม่เฮ้ยโอ้โห แมนมึงจะตายได้ไงอ่ะ
กูยังอยู่ในหน้า conversation กับลุงอยู่แล้วกูขยับไม่ได้อะ
เอ้าชิบหายแล้ว
ตอนนี้ลุงแกล็อกขากูไว้อะ
ไอ้เหี้ยเจอแต่เรื่อง
กูได้ของมาแล้วแล้วไงกันต่อ
เฮ้ยโอ้แมนมาได้แล้ว
ๆเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เออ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 
เดี๋ยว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 
นั่งเลยกูไม่ขยับแล้ว
เฮ้ยมันดีไม่ได้วะมึงไปเปิดอะไรเปล่าวะเออต้องมีคนใส่หมวก เดี๋ยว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 
เฮ้ยพี่ทำอะไรดิพี่
ลงได้ไหม
ลงเลยลงเลย
คือมึงจะไปหาจนกว่าจะเจอน้ำมันนะแล้วเราทำอะไรบนเรือ
โอเค นี่ใคร
กูก็นั่งไงไม่ให้กูตกเรือ
กลัวการตกน้ำขนาดนั้นเลยเหรอะ
แค่ไม่ให้กูตกเรือนี่ก็ถือว่ายากแล้วด้วย
2 hours later.
เอากูขึ้นเอากูขึ้น
เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
เอาอะไรขึ้น
เอากูขึ้นเอากูขึ้นเอากู
ขึ้นมอส
เอา
ขึ้นเอากูขึ้น
เจออะไร
เกิด
เจออะไร
อะไรขึ้น
เจอแล้วเพื่อน
ออกไงอะ ออกเหรอเหี้ยโอ้
เจออะไรมา
แม่ง กูมาเป็นตัวเลยเหี้ยโอ้
เฮ้ยเรือจมเรือจม
อะไรอ่ะเจออะไร
เฮ้ยกูเอง
อะไรมาเป็นตัวมอสนะ
เนี่ยอยู่กลางทะเลมันก็จะรู้นะว่าคืออะไร
ปูอ่ะปูนึ่งนะ
เอ้า
เนี่ย
ปูนึ่งแม่กอง
ตาลองลงไปดูดิตาลองลงไปดูดิ
หลามเนี่ย เฮ้ยมันจะเห็นเหรอมืดๆอย่างเงี้ยมันมืดมันไม่เห็นเลยนะ
เดี๋ยวนะมันมืดอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วกูจะเจออะไรอ่ะ
ไม่รู้
งั้นก็ไปเลยต้า
ไม่ไป
เอ้ากำลังปล่อยเลย
งั้นกูไปเอง งั้นกูไป
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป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 
เอง
เอ้ยมึงจะไปทำไมวะมันไม่เจออะไรเลยนะเว้ยตอนกลางคืนอ่ะ
เชื่อกูเชื่อกู
เหยื่อล่อปลาฉลามกู
แล้วก็ ปล่อยแมนไว้อย่างเงี้ย
โอเคเราไปนั่งกันดีกว่าทุกคน
เอ้ยแล้วก็ปล่อยแมนห้อยไว้อย่างเงี้ย
2,000 years later.
มึงจะให้กูลงไหมหรือมึงจะลงเอง
จะโล่งเหรอไม่รอเช้าเหรอเอ้ยเรืออะไรมา
ไหน
ไหน
โอ้ยเรือเทรดไง
เป็นเล่นโจ
เฮ้ยอยู่นี่ต้นอะไรมึงมีอะไรบ้าง
อยากได้แว่น
เออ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 
เฮ้ย พูดสำเนียงอินเดียให้กูงมแว่นกันแดดในทะเลนะ
เอาละเอาละเอาละมึง ไม่ต้องรู้นะมึงเชื่อใจกูไหมแมน
กูไม่เชื่อใจในตอนกลางคืนหรอกเพราะกูมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วตอนนี้ใครอยู่ในหมวกอ่ะ
งั้นโอเค
ไอแมน
จริงเหรอแมน
ใช่ทำไม เฮีย ผมมองไม่เห็น
เอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ตามเดี๋ยวเขาค่อยเอามันกลับขึ้นมาเมื่อถึงเวลานะโอเคป่ะ
นายครับอย่าเอามาปิดตาผมเลย ผมกลัวความมืด
เนี่ยมึงรออีกนิดเดียวก็เช้าแล้วเนี่ยมึงปล่อยแมนไป
เฮ้ยให้มันประสบพบเจอบ้าง
เฮ้ยเออว่าไอ้ต้ามึงหาดาวเหนือดิ
มึง
หาดาวเหนือ
นายครับ
หาโพลาริส
ไม่รู้ เฮ้ยโอเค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 
เฮ้ยสั่นทำไมสั่นทำไม โอ
โอเคโอเคโอ้เค
ย แมนถ้ามึงขึ้นมาก็ไม่มีอะไรละเอา
เฮ้ยกูไปช่วยแล้ว
เฮ้ยไม่กูดึงมันขึ้นมามึงลงไปทำไมมอส
มองไม่เห็นดาวเลยอะ
ทีหลังก็รอเช้าก่อนแล้วค่อยปล่อยกูลงก็ได้
เป็นไงบ้างเนี่ย
refill ออกซิเจนกัน
โอเคเพื่อน
1 minute later.
ไหนมึงลองลงไปดิแมน
อ่ะลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย
อ่ะ
ลงไปลงไป
ลงไปเลย
ลงไป
ไปเลยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลพวก
To infinity and beyond
เอาล่ะหาของมาให้ได้นะเพื่อน
โอ้ยเจอทองแล้วเว้ย
จริงเหรอแมน สัก9แท่งนะ
อ้าโคตรโล่งอ่ะไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยนี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรือมา
เฮ้ยดู
เฮียผมจะตายเฮีย
เฮ้ยดูแม่ดู
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ได้ทองมาชิ้นหนึ่งครับ
แมน
ฉันซื้อทองเศษเหล็กแล้วก็อะไรก็ได้ที่มีค่า
เฮีย เนี่ยได้ทองกับเศษเหล็กมาก้อนหนึ่ง
ที่มึงเสนอ
ถอดหมวกถอดหมวก
กูจิโอ
อุ้ยอ้าวกูเท scrap ไปละ
ยังเอาตัวไม่รอดเลยจากการโจรสลัดเที่ยแล้ว
เอาล่ะ
โอเคทุกคนของมีค่าหมดเรือเราแล้ว
You spin my head right round right round
ของมีค่าหมดเรือแล้วเหรอ
ซื้ออะไรดี
ใช่ กลัวไปซื้อของอ่ะ
เนี่ยเวลานั่นมึงซื้ออะไรมา
ไม่รู้ไม่ดิกลัวไปแลกกับเงินมาเรามี 3,100 ซื้อแทมโพลีนไหม flashlight ไหมซื้ออะไรดีอะ อัปเกรด
แต่ไรก็ได้นะ
มีน้ำมันไหมหรือว่ากู
เฮ้ย fishing rod เนี่ยเอาตกปลามาทำ
ต้องไปหาเอง
เฮ้ย
เงินได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย้
โอ ย
เฮ้ยออกเดิน
หนีหนีหนี
เอาเดี๋ยว
ทางออกเดินทางออกเดินทางนั่งดีนั่งดีนั่ง
หนีหนี
เราก่อนเนี่ยเดี๋ยวกู
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
หนีหนี
ช่วยด้วยอะไรช่วยช่วยด้วยคืออะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คือมึงขอความช่วยเหลือจากแม่งเหรอ
มันยังตามเรามาอยู่ไหมเนี่ยมันยังตามเรามาอยู่ไหม
ว่ามึงโดนทาทุนอยู่เนี่ย ไม่ต้องแต่งอยู่หลังเรือเนี่ย
ไหน
เฮ้ยให้มันพ้นระยะสายตามันไหมถอยไปเลยถอยไปไกลๆเลย
น้ำมันเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวนี้
เราจะหาน้ำมันมาได้ไงอ่ะ
เอาละเอาละเอาละมึงลงมาเลยมึงไปหาของให้เลยไปเลยก็ไม่ได้
จะลอง
เอ้าเฮ้ย
นี่อะไรอะไร
เอ้ยกด C กด C กด C กด
ดึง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 
C กด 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 C เฮ้ยกูได้ปลามาแล้วทุกคนกูได้ปลามา
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
เฮีย
แล้ว
เฮียมึงหย่อนกูลงกลางหัวมันเลย
โอ้โหเอา inventory full เอากูได้ปลามาอัปเกรดออกซิเจนด้วยอัปเกรดออกซิเจนไหม
2.3
เราเหลือ 2,000 จริงตา เฮ้ยนี่ไง 2,000 ซื้อถังน้ำมันซื้อมาแล้ว
เออเอาน้ำมันมาเติมก่อน
ไหนซื้อแล้วซื้อแล้วไงต่อ
กูไม่หิวด้วยซ้ำอ่ะกินทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วถังน้ำมันอย่าบอกนะว่ากูพื้นที่เต็มมันเลยเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
บ้าไม่จริงไอ้เหี้ย
กูเสียไป
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่
2,000 เลยนะเว้ยเออน้ำขึ้นเรือ
มันแย่มากเลย แย่มาก
แล้วไงอ่ะ แล้วกูถังน้ำมันมาแล้วไงอ่ะ
งั้นรอเช้า แย่แล้วล่ะเราไปไหนไม่ได้แล้ว
อันนี้ใครอยู่ในหมวกอ่ะ
กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า
เฮ้ยการเก็บ
เรียบร้อยไอ้ป้าโดนแล้ว
เออ อาจจะรู้ใช่ไหมว่ามันเจอฉลามอ่ะ
เออว่ะ ขึ้นมาก่อนต้าขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
พูดมาก่อนผมเป็นคนดึงมันลงไปเองนะ
อ๋อกูรู้แล้ววิธีเติมน้ำมันคือเราต้องลงไปหาของแล้วก็เอามาเทรดเว้ย แล้วก็มาเติมน้ำมันโอ้ยง่ายๆต้าใช่ไหม
เออ เออมาตาลงไปไหนปะ
เกือบโดนปลาบึกต่อแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขอลงเองดีกว่า
อ่ะ
อ่ะ
มึงซื้อถังน้ำมันยัง
ซื้อแล้ว
แล้วทำไมเบ็ดตกปลามันบอกว่า
อะไร
ขึ้น
แล้วทำไม
อะไร
ขึ้นขึ้น
เบ็ด
อะไร
ขึ้น
ตกปลามันบอกว่าซื้อแล้ว
ฉลามกัดกูไอ้เหี้ย
ไม่จริงอ่ะ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้ดังอ้อวะ
ใช่ฉลามเหรอปลาขยงต่อยมึงว่า
ปลาขยงแสดงว่าตัวนี้มีฉลามเราอาจจะต้องเปลี่ยน
นะ
ทางอยู่นะ แล้วปลา
ด้วยน้ำมัน 2.3
ก็สวยเลยอ่ะไปจอดอยู่ตรงที่ฉลามมันอยู่
ทำไงดีอะตา
เอาขับออกไปด้วยขับออกไปด้วยน้ำมันหยดสุดท้ายไปที่ไหนสักที่
อ๋อ ไม่บอกกูด้วยนะว่าจะไปแล้ว
2 hours later.
โอเคลงนะกดลงแล้วนะ
ภารกิจตามหาของ
เออเออลองเลยลอง ซ่อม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 
ตาซ่อมสิ เกลียดถ้าเกิดว่าซื้อได้แปลว่าก่อนหน้านี้ที่กูไม่ได้แปลว่าพื้นที่กูเต็ม จริงด้วยตา
เฮ้ยเยอะ 2,000
เรียบร้อย
มาเติมแล้วเท่าไหร่กูได้10
เออได้อยู่ได้อยู่
งั้นกูก็ตกปลาอย่างนี้เลย
ไม่มากก็ได้อยู่ถ้ากูลงไปอีกมันจะคุ้มป่าวะไป
ตามมันไม่ค่อยเจออะไรเลยนะเว้ยตา
เอางั้นก็รอไปที่อื่นก็ได้
อ่าใครหย่อนลงไปแล้ว
ปล่อยเชือกลงไปแล้วอ่ะ
แต่ตัวแม่งไม่ลงอะ
กูอยู่บนเรือเว้ยกูยังอยู่บนเรือกูยังไม่โดด
แล้วมอสอยู่ไหนอ่ะ
มอส มอส
ไอ้มอสทิ้งถังไว้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยมอสน้ำท่วม เรือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 หนีก่อนหนีหนีหนีอ้ออ้อกูโยนยิงอ้อกูจะตายอ้อกูตาย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตา ไอ้ตา
เหลือแต่ซากศพ
ไอ้เหี้ยไอ้มอสหายตาก็ตายเหลือแต่เราแล้วแมน
ทุกนัดเข้าที่กูหมด เฮ้ยตบกูยังเขาเหี้ยเลย
เออศพตาแม่งคานต่ำไหม
เอาไปเป็นเหยื่อฉลามดิเราจะได้มีอะไรกินแมนเขาบอกว่าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเจอฐานโจรสลัด
แน่ใจเราไม่มีใครให้สู้ด้วยแล้วนะเว้ย
มึงถอดหมวกได้ปะ
ขอให้กลับสู่ทะเลนะตา
กลัวบ้านมันไฟดับ
มอสหายไปไหนวะอยู่แม่งก็หาย
กลัวบ้านมันไฟดับแน่เลย
ไอ้เหี้ย
อ๋อฝนตกเอ้ย
เออบ้านมันไฟดับแน่เลย
เอ้าเรือหยุดเอ้า
น้ำมันหมดแล้ว tekxnine
โอ้โห แมนเอ้า
แล้วก็มืดแล้ว tekxnine เราต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป
เอากูขึ้นมากูกลัวความมืด
กลาง
ไอ้ต้ามันใส่หมวกมันถอดไม่ได้อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยไฟดัต
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
แมนเอาแล้วไปไหนไม่ได้ไอ้
มิด
ไอ้
อ้า
เหี้ย
ดัชแมน
เอ้ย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 
ไอ้ดัชแมนแม่งเกิดกลางเรือกูเลย
ไม่มีน้ำมันด้วยอ่ะไอ้ต้าใส่หมวกชิบหายแล้ว
ทุกอย่างคือชิบหายหมดเลย
ใครมันคิดทริปออกมาหาของวะเนี่ย
เฮ้ยมันมีสองลำเลยเหรอ
สามตา
สาม มันเต็มไปหมดเลยเว้ย
สี่ห้า
มึงมองไปรอบๆอ่ะ ไป
เราควรทำไงชีวิตดีแมน โดดให้ฉลามกินไหม
จบแล้ว
เพราะว่าเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
โตต้าทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเราด้วย
แล้วเราต้องทำไงต่อรอเช้าเหรอ
คงงั้นแหละแมน
อย่างเดียวเอา
One eternity later.
มันต้องมีคนเสียสละแมนต้องมีคนไปเล่าเรื่อง ให้คนนั้นได้เป็นกูเถอะแมน
ไม่ มีใครรู้เรื่องของเรา
เด็กนายกลับมา
โอเค
ไวมีดีมอน
เฮ้ยแมน แมน
จะไปบอกเรื่องราวให้ลูกหลานด้วย
มึงเลิก โอ้แมน มึงกล้าหาญมาก
ลาก่อนนะ tekxnine
มึงกล้าหาญมากแมน
แล้วเจอกันที่ปลายขอบฟ้า
ว้า เอ้า เอาอะไรอ่ะ เอ้า เอาอยู่เกิดคาสิโอ้
โอ้โห
เฮ้ย เรือกูไม่เดินระเบิดเลยเหรอ
น่ากลัว น่ากลัว
คือถ้าไม่มีคนสองคนเรือจะระเบิดเหรอ?